อ่าผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากับตารางการแข่งขัน Revo ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง เองนะครับผม เราจะแข่ง สาม วันติดๆเลยนะครับผมในสาม สี่ และ ห้า นะครับ คู่แรกนะครับผมวันที่ สาม นะฮะเป็นหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี พบกับ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผมณเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนาม พิชยะสเตเดียมนะครับผม สามารถดูได้ครับที่ช่องชทบห้าและ เอ พี นะครับผมวันที่สี่นะครับผมเป็นทีม พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมณเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับผมที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้นะครับผมสเตเดียมนะฮะหรือว่าเขากระโดงเองนะครับ สามารถดูได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และก็ เอ เอส พี นะครับ คู่ที่สองของวันที่สี่นะครับผมเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับผมพบกับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดณเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงณสนาม สมโภชเจ็ดร้อยปี นะครับผมสามารถดูได้ที่ชทบห้าและ เอ เอส พี นะครับ คู่ที่สามครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมจะเปิดบ้านพบกับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับผมณเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่ช้างอารีนา สามารถดูได้ที่ช่อง เอ เอส พี นะครับผมแอปนะฮะ แล้วก็ คู่ที่สี่นะครับผมขอนแก่นยูไนเต็ดและ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับผมแข่งเวลาหนึ่งทุ่มตรงณ สนามขอนแก่น นะครับผม สามารถดูได้ที่ เอ เอส พี นะครับ และวันที่ห้านะครับผมการท่าเรือผมพบกับโปลิศเทโรณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณแพทสเตเดียม สามารถดูได้ที่แอป เอ เอส พี นะครับผมคู่ที่สองครับผมเป็นชลบุรี เอฟ ซี นะฮะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมแชมป์เก่านะครับผม พบ กันในเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามชลบุรีสเตเดียม สามารถดูได้ที่ททบห้าและ เอ เอส พี และคู่สุดท้ายของที่ห้านั่นก็คือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าพบกับ สมุทรปราการซิตี้ณเวลา สิบแปดนาฬิกาณที่สิงห์สเตเดียม สามารถดูได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอส พี ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ไอ ทู ด้วยนะฮะผมก็ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่า ใครแพ้ใครชนะมั่งผมก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ